มีอีกหนึ่งงานด้วยต้องบอกว่าโอ้โหประเทศไทยของเราคึกคักมาก งานนี้ครับพี่น้องเกษตรกรนี่ต้องบอกว่ายิ้มกันแก้มปริเลยกับ ARDA AGRINEXT THAILAND 2025 ที่สุดของงานประชุมวิชาการเกษตรครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี จะพาคุณผู้ชมไปพบกับความยิ่งใหญ่ของงานนี้ครับ ทั้งการวิจัยที่ทรงพลังการเสวนาสุดเข้มข้น พลิกโฉมเกษตรไทยสู่ความยั่งยืนบนเวทีโลกนะครับงานจัดขึ้นระหว่างวันที่ 25 ถึง 28 กันยายนนี้เข้าชมฟรีที่ฮ5ครับ Impact เมืองทองธานีครับ
ค่ะก็โดยงานนี้จัดขึ้นระหว่างสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรหรือว่า ARDA นะคะ
ครับ
ร่วมกับภาคเอกชนต่างๆค่ะซึ่งจะมีการจัดงานนะคะ ARDA AGRINEXT THAILAND 2025 ในงาน Farm Expo 2025 ด้วยก็เป็นความร่วมมือร่วมกันนะคะเพื่อให้เกษตรกรไทยเนี่ยก้าวไกลนะคะไปในระดับโลกนั่นเองซึ่งงานนี้เขาก็จัดขึ้นภายใต้แนวคิดนวัตกรรมเกษตรอัจฉริยะพลิกโฉมการเกษตรไทยสู่ความยั่งยืนและการแข่งขันในเวทีโลกนะคะ ภายใต้ชื่องาน Farm Expo 2025 นั่นเองค่ะก็มีหน่วยงานต่างๆเข้าร่วมนะคะอย่างเช่นกรมส่งเสริมการเกษตรกรมการข้าวกรมปศุสัตว์กรมพัฒนาที่ดินและสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรนะคะก็มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นศูนย์กลางระหว่างผู้ผลิตรายใหญ่
ครับ
ผู้ผลิตรายย่อยและผู้บริโภคมาร่วมกันแลกเปลี่ยนความรู้นะคะร่วมเปิดโอกาสทางธุรกิจร่วมกันแล้วก็มีการคิกออฟประกาศเจตจำนงความร่วมมือด้านวิจัยด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับก็จะแบ่งออกเป็นโซนๆยกตัวอย่างจริงๆคืองานยิ่งใหญ่อลังการมากอย่างเช่นโซนที่1 ARDA Showcase นะครับก็เป็นการแสดงผลงานวิจัยที่ทรงพลังการันตีว่างานวิจัยเนี่ยเปลี่ยนชีวิตได้จริงโซนที่2ครับ AgriTech นะครับก็เป็นเทคโนโลยีเกษตรสุดล้ำที่จะทำให้เกษตรกรไทยก้าวทันโลกโซนที่3ครับ AgriNext นะครับคือการก้าวข้ามเกษตรปัจจุบันสู่เกษตรดิจิทัลแห่งอนาคตโซนที่4คุณผู้ชมครับ Agri Colorful ดื่มด่ำกับสีสันความหลากหลายของสินค้าเกษตรไทยทั้งแปลกใหม่แล้วก็น่าสนใจมากๆภายในงานนี้ครับ
ค่ะต้องบอกว่างานนี้นะคะก็เป็นโอกาสเดียวค่ะที่คนที่เป็นเกษตรกรทั้งหลายนะคะจะได้เข้าไปดูเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆที่ทันสมัยเพื่อนำไปปรับใช้ในการพัฒนา คุณภาพของตนเองอันนี้อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นอันนี้เป็นน้องข้าวตังนะคะเมื่อสักครู่เป็นน้องควายแคระนั่นเองซึ่งอย่างนั้นมีโอกาสได้ถ่ายรูปกับน้องมาแล้วน้องน่ารักมากๆแล้วตัวนี้ต้องบอกว่าราคา20
ครับ น่ารักมาก
ล้านนะคะพี่บอล
โอ้โห
เกษตรกรไทยไปไกลแล้วนะในเรื่องของ ราคาต่างๆเนี่ย